สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิป ให้น้องท่านหนึ่งนะครับผมที่มาคอมเมนต์ ว่า พี่ซันนี่ นกผมซื้อลูกนกมาใช่ไหมครับผม เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วนกก็ยังผอมนะครับผม วิธีแนะนำมาฟังคลิปนี้ครับผม เลยนะที่น้องบอกมานกซื้อลูกนกมานะครับผมเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้ว นกก็ยังผอมนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจระบบร่างกายก่อนนะครับผมเราเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับคนนะครับผม ถ้าเราได้กินอาหารไม่ถึงนะครับผมเหมือนมนุษย์ได้กิน ได้รับอาหารไม่ครบ5หมู่ เราก็จะไม่เจริญสมบูรณ์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอนอาหารนะครับผมให้นกกลับมาสมบูรณ์นะครับผม กลับมาแข็งแรงนะครับผมแต่ว่า สูตรนี้นะครับผมไม่แนะนำให้นกที่สมบูรณ์อยู่แล้วใช้นะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้นกอ้วนเกินไปนะครับผม <coughs> ขั้นแรกนะให้เราไปหาซื้ออาหารก่อนนะครับผม เห็นไหมปกตินกเข่งปัจจุบันเขาจะให้กินพวก โจโจ้พวกซูพีมพวกขยันลิกพวกนี้ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าน้องบอกว่านกผอมเราจะไม่ให้กินสูตรนี้นะครับผมสูตรวิตามินซีสูงพวกนี้นะครับผม ให้น้องไปหา ที่เคยบอกเลยเหมือนของโบราณเลยนะครับผมก็คือ อาหารเชมหรือว่าถ้วยทอง พวกนี้จะเป็น อาหารจะเป็นโปรตีนสูงนะครับผมแต่ถ้านกสมบูรณ์อยู่แล้วกินจะอ้วนนะครับผม พอนกอ้วนมันจะเหนื่อยง่ายนะครับผมมันจะไม่ค่อยร้องมันจะไม่ค่อยเล่นนะครับผม สูตรนี้ก็คือผมมาแก้ปัญหาให้น้องคนหนึ่งนะครับผม ให้ร่างกายกลับมา แข็งแรงให้นกกลับมาอ้วนสมบูรณ์ก่อนนะครับผม อาหารขั้นแรกให้น้องไปหาเชมหรือว่าโจโจ้เลือกมาตัวหนึ่งนะครับผม ใช่ไหม เราผสมเลยแล้วครับผมเราซื้อมาแล้วเราใส่ถาดเลยก็ได้ครับผม เรานี่อย่างเช่นเราซื้อเชมมาแล้วใช่ไหมครับผม ถ้าหาเชมไม่ได้ก็ถ้วยทองมันจะเป็นแบบจำพวกคล้ายๆเพชรคล้ายๆหมูนุ่มมาครับผม ให้เราเอาซองอาหารเชมหรือเชมหรือถ้วยทองใส่ไปในถาดนะครับผม ใส่ไปในถาดใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตั๊กแตนอัดเม็ดให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีของยี่ห้อไหนที่มีตั๊กแตนอัดเม็ด นี่ ถาดเรานะเพื่อนๆใส่เชมไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เพื่อนๆเอาตั๊กแตนอัดเม็ดใส่ไปอีกถุงนึงเป็น2ถุงนะ ตอนนี้ในถาดเราก็จะมีเชมแล้วก็มี ตั๊กแตนอัดเม็ดอีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาไข่ไก่นะครับผม ตักเอาเฉพาะไข่แดง ตักเอาแต่ไข่แดงเลยครับผม ให้เพื่อนๆเอาไข่แดงที่เราตักออกมาแยกไข่ขาวมานะเอาไข่แดง แล้วก็เอามาใส่ในอาหารนั้นนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆเอา M150 ที่เราดื่มกันนะครับผมสักหนึ่งฝา ใส่ไปฝาหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลุกเคล้ากันนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมไล่อาหารให้ฟังนะที่เราใส่คือเชมหรือถ้วยทอง1ถุงใส่ไปนะครับผม แล้วก็อีกถุงให้ใส่เป็นตั๊กแตนอัดเม็ดให้เพื่อนๆอ่านที่มี ส่วนผสมของตั๊กแตนที่เขาทำอัดเม็ดมานะครับผม ใส่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ไข่แดง ไข่ไก่นะครับผมเอาแต่ไข่แดงไม่เอาไข่ขาวนะครับผมใส่ไปแล้วก็ใส่ M150 สักหนึ่งฝานะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลุกให้เข้ากันนะครับผม ทั้ง เชมทั้งตั๊กแตนอัดเม็ดทั้งไข่แดงแล้วก็ M150 1ฝานะครับผม เราคลุกให้เข้ากันเลยนะครับจน ไข่แดงไปอยู่ทุกเมล็ดทุก พูดง่ายๆก็คือเข้ากันหมดนะครับผม หลังจากที่เราคลุกเข้ากันหมดเลยนะครับผม เราก็นำอาหารที่เราผสมนี้นะครับผมไปตากแดดนะครับผม เพื่อนๆต้องคลี่ให้ดีนะครับผมให้เรียงเม็ดนะพอเราไปตากแดดเดี๋ยวมันจะเข้ามาเป็นเม็ด เพื่อนๆอย่าให้ติดแบบ 2-3 เม็ดซ้อนนะครับผม เพราะว่าถ้าซ้อนนกกรงหัวจุกมันกินได้ทีละเม็ดถูกไหมครับผม ถ้าติดหลายหลายเม็ดมันจะกลืนไม่ได้นะครับผม ให้เพื่อนๆนำอาหารที่ผมสอน แนะนำ ให้เพื่อนๆไปผสม แล้วก็นำไปตากแดด ตากแดดเลยใช่ไหมนี่ ตากแดดจนแห้งเลยนะครับผม เพื่อนๆแน่ใจว่าแห้งเลยนะครับผมให้เพื่อนๆเก็บมาใส่กระปุกไว้นะครับผม ให้เพื่อนๆให้อาหารนี้เลยนะครับผมก็คือ ให้ทุกวันเลยนะครับผม ทั้งอาทิตย์เหมือนเพื่อนๆเลี้ยงอยู่ก็ให้กินสูตรอาหารนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม แล้วก็ผลไม้ในช่วงที่นก ผอมแห้งใช่ไหม ผลไม้ไม่ต้องเน้นตัวอื่นนะครับผม ก็คือให้กินเฉพาะ กล้วยกับตำลึง2อย่างพอนะครับผม ก็คือกินกล้วยกินตำลึงแล้วก็กินอาหารตากแห้งนี้ที่เรา ผสมเมื่อกี้นะครับผม หลังจากนั้น แต่ว่าผมแนะนำไม่ให้ไปใช้กับนกที่สมบูรณ์เพราะมันอ้วนแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ร้องนะครับผม สูตรนี้คือผมทำให้น้องคนหนึ่งที่คอมเมนต์มาเมื่อคืนนะครับผม ที่เขาบอกว่านกลูกนกก็ซื้อมาผอม เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วก็ยังผอมนะครับผมให้น้องลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับผม เพราะว่าสูตรนี้ ตัวเชมหรือว่าตัวถ้วยทองนั้นที่ผมบอกว่าใส่ตัวใดตัวหนึ่ง มันโปรตีนสูงนะครับผม จะทำให้นกกลับมาสมบูรณ์นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเอาอาหารนี้ให้กิน ผลไม้ก็จะเป็นกล้วยกับตำลึงเน้นสองอย่างนี้นะครับผม พยายามหาตำลึงให้ได้นะครับผมสำหรับนกกรงนี่คือตำลึงนี่สำคัญที่สุดนะครับผม ยิ่งแดงๆนี่ยิ่งดีเลยครับผม หลังจากเพื่อนๆให้กินอาหารที่ผสมแล้วก็ กล้วยหรือว่าตำลึงใช่ไหม ให้เพื่อนๆนำ พุงพักที่แบบว่าลูกใหญ่นะครับผม เน้นนะครับคือซี่ใหญ่ๆเลย ซี่ไม้ไผ่กรงปกติเลยนะครับแต่เน้นบอกเลยว่าให้ เลี้ยงในกรงใหญ่ พอเขากินอาหารที่เราใส่ให้กินกล้วยไม่ว่ากล้วยหรือตำลึงนะครับผม แล้วก็ ใส่กรงใหญ่ให้เขาได้บินให้เขาได้ออกกำลังกายในนั้นเลยนะครับผม นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการที่ผมแก้นกผอมนะครับผม สำหรับเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกลองคอมเมนต์หรือว่าพูดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแก้ไขให้นะครับผม ก็ช่วงนี้ผมสร้างไว้สำหรับ แก้ไขปัญหานกกรงหัวจุกกันอยู่แล้วนะครับผม เราจะได้ไม่ต้องไปทดลองไป คลำมั่วๆนะครับผมก็คือสรุปให้เลยนะครับผมเรียนลองนำไปใช้ ผมสร้างมาไว้แลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่แล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เก่งเซียนก็ ให้ความรู้ข้างใต้กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ